เรือนจำกลางราชบุรีจัดสมรสหมู่ให้กับผู้ต้องขังเนื่องในวันวาเลนไทน์ค่ะ นายสุภชัยเหลืองแสงทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะได้เป็นประธานในงานมงคลสมรสหมู่ของผู้ต้องขังในเรือนจำกลางราชบุรีโดยมีนายสุรชัยพุ่มแก้วผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดราชบุรีและเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คอยให้การต้อนรับโดยทางเรือนจำกลางราชบุรีนะคะได้จัดทำโครงการจดทะเบียนสมรสและสมรสหมู่ให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำกลางจำนวน 72 คู่ในวันพฤหัสบดีที่ 14 กุมภาพันธ์ 2556 เวลา 9:09 น.ซึ่งเป็นวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักนะคะทั้งนี้ค่ะเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังที่มีสามีหรือภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้มีโอกาสจดทะเบียนสมรสโดยเชิญนายทะเบียนจากสำนักทะเบียนอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีมาทำการจดทะเบียนสมรสให้นะคะและจัดให้มีพิธีมงคลสมรสตามประเพณีไทยเพื่อให้สามีหรือภรรยาสามารถติดต่อเยี่ยมเยียนผู้ต้องขังได้ตามระเบียบของเรือนจำเพราะที่ผ่านมานะคะสามีหรือภรรยาไม่สามารถที่จะเยี่ยมเยียนผู้ต้องขังได้เนื่องจากขาดเอกสารหลักฐานแสดงความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ทั้งนี้เพื่อป้องกันยับยั้งพฤติกรรมของบุคคลภายนอกที่อาจจะแอบอ้างเป็นญาติลักลอบนำยาเสพติดหรือสิ่งของต้องห้ามมาส่งให้กับผู้ต้องขังอีกทั้งยังเป็นการสร้างความเข้าใจอันดีในครอบครัวและสร้างความอบอุ่นให้แก่ผู้ต้องขังเพื่อให้ผู้ต้องขังมีความรู้สึกที่ดีมีกำลังใจที่จะพัฒนาตนเองให้เป็นคนดีปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยของเรือนจำและสามารถออกไปดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างปกติภายหลังพ้นโทษออกไปส่วนญาติของผู้ต้องขังที่จะมาร่วมงานนะคะก็สามารถมาได้แต่จะต้องเป็นญาติจริงๆของผู้ต้องขังเท่านั้นเพราะถ้าญาติมากันหมดนะคะก็อาจจะมีการแอบอ้างเป็นญาติหรือรับจ้างนำสิ่งของต้องห้ามเข้ามาในเรือนจำและถ้าจะมีการรับไหว้คู่บ่าวสาวตามประเพณีแบบไทยนะคะญาติผู้ต้องขังก็สามารถนำเงินไปฝากไว้กับทางเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางซึ่งจะออกเป็นใบเสร็จแทนและให้ถือว่าเป็นเงินรับไหว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งก็เรียนว่านะครับทั้งคู่บ่าวสาวนะครับ บางคู่ก็อยู่ข้างใน บางคู่ก็อยู่ข้างนอก ก็เรียนว่าวันนี้เราทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ การทำนิติกรรมสัญญาในการเช่า
ครับ เราขอบคุณทุกท่านนะครับท่าน
ขอให้สุขสดชื่น ทุกคืนวัน ร่วมเรียงเคียงกัน ทุกวันคืน สร้างครอบครัวเป็น
กับเป็นพิธีวันนี้เดินทางมาที่เรือนจำกลางราชบุรีครับจดทะเบียนสมรสให้กับคู่บ่าวสาวนะครับ